สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็มาหา นะครับ ดึงเครือครับ เครือคือน้ำค้างต้นนะครับ ต้นนี้ก็ เป็น ดินเหนียวแดงนะครับ มีหินเม็ดน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นตองหนึ่งครับ เป็น CSB 08-111 ครับผม แต่นี่เป็นระบบน้ำนะครับ นี่ระบบน้ำ เต็มระบบ ดินเหนียวแดงนะครับ เป็นที่นูนนะครับ เบิง อันนี้ผมตั้ง ขนานกับพื้นโลก นะครับ เบิงสังเกตเป็นนูน ของคุณมันต่ำนะครับ ต้นก็ ครับเสมอกันดีนะครับ ครับ มาตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นสระนะครับ เป็นสระหกนะครับ ผมได้ปลูก อ้อยหลุมไว้นะครับ น้ำขอบสระไป มาเบิ่งผลงานครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้ มีอย่างนี้ครับ โอ้ บักใหญ่แล้วครับ โอ้ พันอย่างน้อนี่ พี่น้องเบิ่งแก้วอันนี้ นี่ครับ ซ้ำก้นแก้วเลยนี่ ว้า ว้า โอ้ เดี๋ยวเทียบกับแขนในเบิ่งครับ คุณล่ะ มันแขนผม <laughs> โอ้ ใหญ่ครับ นี่ครับ บ่รู้พันธุ์หยังครับ ลืมพันธุ์นะครับ เอามาปลูกถิ่มไว้ นี่ครับ เบิ่งครับ โอ้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่บ่รู้พันธุ์หยังครับนี่ คือขอนแก่นแต่บ่แม่นครับ มีขน ใบร่อนออกเองนะครับ พูดครับ มีแต่ลำยังไง ครับพี่น้อง นี่ ไอ้ตองหนึ่งครับ ตองหนึ่งดินเหนียวครับ โอ้ ลำบักยังไงเลยครับ นี่ ร่องเดียวครับ ใส่พันธุ์อ้อยไร่ละ800 โลครับ ย่างมึง แต่พายางชมครับ ครับ แต่นี่รองพื้นขี้ไก่นะครับ นี่ขี้ไก่แกบ โอเคแล้วครับเบิ้งล้ำไว้ครับ ว้า ปาด <laughs> ดินเหนียวนี่มันดีจริงสิครับ ใบขาวก็มีครับ โอ้ มันงันล่มแล้วบ่ อืด บ่ได้มาเบิ้งโดนครับ เนี่ยเคี้ยมันขึ้นแบบนี้ครับมาสาวลง ครับโอ้ลมแล้ว นี่พี่น้อง เบิ้ง แผงนี้14ไร่ครับ โอ้ เป็นดังใจวังครับปีนี้ครับ แต่ว่าราคาเนี่ยบ่เป็นดังใจครับ <laughs> แต่ว่าอ้อยนี่งามได้ดังใจเลยนะครับ มุงนี้ผมเว้นไว้ประมาณ3 เมตรนะครับใบเกือบจดกันนะครับ โอ้ลำใหญ่ครับสองหนึ่งครับ ดินเหนียวสุดยอดเลยครับ เบื้องลำครับ โอ้ อลังการมากครับ นี่ สองฝั่งครับ ฝั่งนี้ หยดน้ำทุกเดือนครับ แต่ฝั่งนี้หยดน้ำ3 เดือนแรกนะครับ อันนี้หยดน้ำทุกเดือนจนฮอดหน้าฝนนะครับ กับความสูงต่างกันอยู่มัน น้อยนึงครับ อยู่นี่ฝังปุ๋ย รอบเดียวครับ ฝังปุ๋ย สูตร21 4 21ท็อปวันนะครับ เบื้องลำครับร่องเดียวครับ <laughs> ลมแล้วครับ พี่น้อง โอ้ เบิ่งการแตกกอของร่องเดียวครับ นี่ดินเหนียวระบบน้ำครับ เบิ่งหนาตึ๊บเลยครับ โอ้บ่ได้เบิ่งโดน สุดยอดเลยครับ เรียนไว้เด้อ โอ้แดดจ้าเลยมื้อนี้ ลมแล้ว นี่เป็น ครับ ปล่อยปีนี้งามได้ใจขนาดฝนก็ตกดีครับถือใจอะไรครับดินเหนียวนี่ ตกลงไปฝนครับประยานครับ แห้งตกลายแห้ง ลำไย อ้อยแห้งเงาครับ แต่ว่าดินทรายกี่เป็นน้ำอื่นนะครับ <laughs> ดินเหนียวเบิ้งครับพี่น้องร่องเดียว ร่องเดียวครับ จัดโลเดียว หมดไรละ800โลครับไม่ถึงตันนะครับ นี่ครับต่อลำต่อลำเลยผมปลูกลองเบิ้งครับเทส ระบบน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องยัดคูนะครับ พอความชื้นถึงมันได้แตกกอเองนะครับสำหรับอ้อยนะครับ เบิ่งพี่น้องร่องเดียวนะครับ เบิ่ง นี่เป็นตองหนึ่งครับ เบิ่งทองภูมิครับทองภูมิ ทองภูมิหกนี่ทองภูมิหก เบิ่งใบเขา <laughs> แต่จะบ่ทิ่มใบเลยนะครับ นี่เบิ่ง ทองภูมิ ลองเดียวครับ นี่ครับ ทองภูมิหกโอ้ จดกันแล้วมึงนี่ มึงเบิ่ง อันนี้ขอนแก่นป่นมาครับ <laughs> ปาด ดินเหนียวมันดีแบบนี้นี่เอง เบิ่งทองภูมิครับเบิ่งทองภูมิ ยังบ่ถิ่มใบอยู่ครับนี่ โอ้ ว้า โอ้ทองภูมิกับลำไงครับ ขอนแก่น <laughs> ปืดลูกไหม นี่ครับท่านพี่น้อง ดินเหนียวนะครับบวก ปรุงดินด้วยขี้ไก่แกบ ครับนี่ ใบขาวว่ามีครับ แต่ว่าเสียดำเห็นอยู่นะครับ โอเคครับผ่าน นะครับถ้าดินดีได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เขาไม่รู้ว่าดินดีๆสำใดนะครับเขาใส่ไปเลยนะครับห้องพื้น อินทรีย์วัตถุนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับเขาจะได้แบบนี้เลย นะ นี่ข้างนอกเบื้องข้างในครับ นี่ ขนาดล้ำกับบ่หน่อยเลยครับ นี่ ดินเหนียวไหมโอ้สุดยอดเลยเนี่ย เบิ้ง ครับ ดินเหนียวโอ้โห สุดยอด เบิ้งทั้งให้น้ำตลอด <laughs> เบิ้ง คุณ เบิ้งข้างในครับ เบิ้งข้างในเลย นี่ ล้ำขนาดเลย ครับดินเหนียว พี่น้อง เบิ้งกันชัดๆนะครับ นี่ นี่ก็นิ้วโป้อยู่ครับนะครับส่วนมากนะครับแปลงดินทรายหรือแปลงดิน ที่ว่าแม่นดินเหนียวอ่ะ มันจะล้ำน้อยนะครับ อยู่ในแปลงแบบนี้นี่ ซ้ำนิ้วโป้ได้นะครับหรือจะน้อยกว่าก็ได้ครับ จะเบิ้งอันนี้สมมติผม จะแกะกาไปเบิ้ง สมมติกอนึง นะครับเทียบขนาดล้ำไปเบิ้ง ร่องเดียว นะ นี่ มองนี่ฟังปุ๋ยทีเดียวครับ ฟังปุ๋ยตอน 2-3 เดือนนะครับทีเดียว เบิ้งครับขนาดล้ำนี่ครับ เบิ้ง นี่ แทบจะเท่ากันทุกล้ำนะครับนี่ใหญ่กว่านิ้วโป้เบิดเลย ครับนี่ เบิ้ง นี่ ครับกอหนึ่งกันโอ้เป็น10อยู่นะครับ โอเคเลยครับ ลองเอาไปปรับใช้เบิ้งครับพี่น้อง นะครับ อ้อยใบขาวนะครับ มันก็ปรุงดินดีๆนะครับ สามารถซอยได้คือกัน ดินเดียวดินเหนียวมันต้นทุนมันดีอยู่แล้วนะครับ ใบขาวก็มี ครับลูกมัน แต่แม่บ่ขาวนะครับนี่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งลำครับ นี่ครับ ห้องไปเลยครับขี้ไก่แก็บ ระบบน้ำครับสุดยอดเลยเข้ากันดีขนาด เพิ่งขนาดลำ ครับขอนแก่น ว้าว <laughs> ลองเดียวครับพี่น้องไว้ใจได้ครับสุดยอดครับ <laughs> ผมมักแบบนี้แหละ นาๆผมไม่มักหรอก มันล้ำหน่อยนะครับ นี่เบิ่ง เบิ่งทองภูมิ ทองภูมิครับ นี่ทองภูมิ โอ้ คุณ เบิ่งนอนคุณ เบิ่งลำ เบิ่งนิ้วโป้ครับ <laughs> คุณ อืด สุดยอดเลยครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับ พี่น้อง พามาเบิ้งอ้อยนะครับ แปลงที่ทำสุดฝีมือนะครับ แต่ว่า นะครับ ใส่ปุ๋ย พร้อมปลูกนะครับ พร้อมปลูกนี่ผมจะใส่สูตร 16 16 8 นะครับ บวกแมกนีเซียม นะครับน้อยนึง แล้วก็ใส่ สารปรับปรุงดิน นะเทปปันก่อน ที่เป็นโดลไมต์นะครับ คนละเครื่องย่างละเครื่องกับไป16 16 8นะครับ ก็ซอยประหยัดได้อีกหลายเติบ นะครับ เอาไหมนะครับ ใส่ปุ๋ย 16 16 8นะครับ 25 กิโล เทพบันกรสารปรุงดิน 25 กิโล ใส่ แมกนีเซียมเม็ดนะครับ ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ใส่ ลืมนะครับ อันนี้ ทีเด็ดเลยนะครับฟิโฟนิวนะ ฟิโฟนิวซอย ขามดแดงในดินขาเสียนดิน ขาศัตรูพืชในดินนอนกอนะครับ นี่ อันนี้ทีเด็ดเลยครับเพราะอ้อยแปลงนี้นะครับปลูกงามเลยบ่เคยงามเมื่อกี้นะครับ นี่ บ่เคยงามเลยบ่เคยเสมอแบบนี้นะครับ แปลงนี้ผมก็ ไถผ่าน3ก้อนนะครับแล้วก็ ลงริปเปอร์3ขาแล้วก็ โรตารี่ปั้นปลูกเลยนะครับแปลงนี้ ไถเตรียมดินดีอีกหน่อยนะครับ ก็ลึกจักหน่อย ตามกำลังแรงมา49แรงนะครับเยี่ยมอยู่ ทวงเวทขางละ3ก้อนครับ <laughs> บืนตายครับดินเหนียว ได้ผลผลิตแบบนี้ก็ ถือว่า คุ้มครับเกินคุ้มครับสำหรับรถคันน้อยๆนะครับ แล้วก็ แปลงนี้ ตายแรงนะครับ แล้วก็บ่เสมอแบบนี้ บ่ลำใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ก่อนปลูกก็ จะบ่เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่การเตรียมดินที่ดีมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ แล้วก็ระบบเขาจัดการให้มัน ถูกต้องนะครับ ใส่ปุ๋ยตรงเวลา ฝังปุ๋ยตรงเวลานะครับ ให้ระบบน้ำตามที่เขาต้องการ ตามที่อ้อยต้องการนะครับ ทำนี้เขาก็ได้ผลผลิตที่ นะครับ สูงนะครับ ผมใส่ปุ๋ยหน่อยลงก็คือ นะครับ ใส่ฝังปุ๋ยตอน2 เดือนหรือ3 เดือนนะครับ บ่เกินนี้ จะใส่อยู่35 กิโลต่อไร่ นะครับ ฝังเทื่อหนึ่งนะครับ ส่ำนั้นนะครับ ที่เหลือก็ ฝนตกเร่งนะครับ ก็ได้ ไนโตรเจนเพิ่มเองนะครับ ส่วนโพแทสเซียมลำไยก็อยู่ในดินมีอยู่แล้วครับ สำหรับดินเหนียวนะครับ ก็ต้นทุนเฮาดีก็ เฮาก็ประยุกต์ใส่ได้ประหยัดลงนะครับ เพิ่มเติมก็น้ำ ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ ก็บ่เป็นหยังครับ ระบบน้ำ เฮาใส่โซลาร์เซลล์ก็ ซื้อเทื่อเดียวอยู่ได้หลายปีนะครับ ก็มีระบบท่อนี่ก็ได้หลายปี แต่ว่าสายน้ำหยดปีต่อปีครับ สายน้ำหยดก็บ่เป็นหยังครับ ไร่ละ 500 14 ไร่คูณ 500 ไปนะครับ ค่าแรงก็ เฮาเฮ็ดเองนะครับ ก็เมื่อยแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ นะครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ครับ มาพาพี่น้องเบิ่งอ้อยนะครับ ที่เต็มระบบมันเป็นแบบใดนะครับ เฮ็ดแบบเต็มระบบเลย ระบบน้ำนะครับ ระบบ ปุ๋ย ริปเปอร์ ทุกอย่างนะครับ การรองพื้น การเตรียมดินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้อ้อยแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ โอ้ หลายนาทีแล้ว สวัสดีครับ